โหล หนึ่ง สอง ครับ ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมเบล ศิรวิทย์ ทองคำนะครับ เป็นตัวแทนจากพรรคก้าวไกลนะครับ ก็วันนี้สังเกตเวทีก็ค่อนข้างร้อนแรงพอสมควรนะครับ ก็ผมสั้นๆนะครับ คือปัญหาเรื่องที่ดินของพี่น้องม้งที่ตำบลเข็กน้อยนะครับ ผมว่าปัญหาเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย ผมเข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ ที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงแก้ไม่ได้สักทีนะครับ จุดแรกเลยที่ต้องแก้คือเรื่องการเมืองนะครับ ถ้าการเมืองดี เราจะเจอแบบนี้หรือเปล่า การเมืองดีที่ อบต. ขอโครงการอะไรก็ไม่ได้ ซึ่งงงมากนะครับ ถ้าการเมืองดี มติ ครม. มติอะไรก็แล้วแต่ กฎหมายอะไรก็แล้วแต่ ที่ให้สิทธิ์ของเราในการอยู่ที่นี่ ทั้งที่เราอยู่มาก่อนแล้วก็ตาม หรือจะด้วยเงื่อนไขอะไรก็ตามนะครับ ที่เราจะมีสิทธิ์ที่นี่ ทำไมมันไม่ถูกดำเนินการสักที นี่คือปัญหาของการเมืองจุดเริ่มต้นเริ่มแรกมีแค่นี้เองนะครับ ผมคิดว่าเริ่มแค่จุดนี้ก่อนจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเรื่องอื่นตามมานะครับ เพราะว่าอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในการดำเนินการของ อบต. ถ้านโยบาย 66/23 ถูกดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ ให้แล้วเสร็จ พี่น้องทุกท่านก็จะได้ตรงตามเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นกรรมสิทธิ์สาธารณูปโภคใดๆก็ตามในที่ดินที่แห่งนี้นะครับ ก็ที่เหลือจะดำเนินการได้ตามปกติเลย ทีนี้ผมมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแชร์ ผมคิดว่าพี่น้องน่าจะมีความอึดอัดใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ ตกลงที่นี่นี้มันเป็นที่ของพลเรือนหรือทหารกันแน่นะครับ ทหารจะมาทำอะไรก็มาเบ่งใดๆก็แล้วแต่นะครับ ผมคิดว่าอีกหนึ่งอย่างของการเมืองดีคือเอาทหารออกจากการเมือง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทหารมีหน้าที่ปกครองประเทศหรือมาจัดการที่ดินให้ประชาชน งงมากนะครับ จะขอน้ำขอไฟขอทะเบียนบ้านก็ขอทหาร ตกลงทหารนี่ทำหน้าที่อะไร งงมากนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีพี่เหล่าฟังมาเติมจากฝั่งพรรคก้าวไกลนะครับ ขอบคุณครับ